อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนแชร์โพสต์ของเราในเฟซสามารถเช็คดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราอยากจะดูนะครับว่าใครเป็นคนแชร์โพสต์ที่เราลงไปในเฟซเราจะไม่สามารถกดเข้าไปดูในแอป Facebook ได้ ให้เพื่อนๆนะครับออกจากแอป Facebook ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้กดเข้าไปที่ Google Chrome ในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดช่องค้นหาตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับให้พิมพ์ www.facebook.com พิมพ์แบบนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่คำค้นหาได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมล กับรหัสผ่าน Facebook และกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าต่อไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่จุด 3 จุดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดเลือกเมนูเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ขีด 3 ขีดทางด้านขวาบนตรงนี้ ต่อไปนะครับ ให้กดไปที่ชื่อ Facebook ของเราตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ให้เรานะครับเลื่อนไปหาโพสต์ที่เราต้องการดูนะครับว่าใครที่แชร์โพสต์ของเรานะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นโพสต์นี้แล้วกันเนาะให้เรานะครับกดไปที่จำนวนการแชร์ตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่จำนวนการแชร์ตำแหน่งนี้อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าใครเป็นคนแชร์โพสต์ มันจะขึ้นเฟซคนที่แชร์ในหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถกดขยาย กดดูได้ในหน้านี้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการดูว่าใครที่แชร์โพสต์ที่เราลงไปในเฟซหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ